ชื่อทชานะคะ ชื่อเล่นชื่อปันปันนามสกุลปัญญาเนรมิตดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็น co-founder and ซี อี โอ ของ Alpha Finance Lab ค่ะ ก็รู้สึกคึกคักดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นออฟไลน์กับออนไลน์เนอะแต่ว่ามีมี Gather Town มา มาเป็นเหมือนทำให้มีสีสันมากขึ้น แล้วก็ได้เจอคนใน Gather Town มากขึ้นนะคะ ประทับใจอยู่แล้วนะคะ เพราะปีที่แล้วก็เคยมา แล้วก็ชอบงานนี้อยู่แล้ว เพราะว่าได้เหมือนได้มาอัปเดตความคิดกันทุกปีเนอะเพราะว่ามันก็เป็นโลกใหม่ แล้วก็โลกใหม่นี้ก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วอะค่ะ ตัวปันเองเนี่ยคิดว่าน่าจะมีโปรเจกต์ DeFi มาอีกค่อนข้างเยอะจากคนไทยเราเองเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าคนไทยจริงๆก็ใช้ DeFi กันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้อยู่เนี่ยน่าจะพอเริ่มมีไอเดียแล้วว่าเอ้ยเราต้องสร้างอะไรใหม่ขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าอยากลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะทำให้เหมือนมี Startup Scene ค่อนข้างค่อนข้างเยอะขึ้นมากกว่ามากกว่าปีนี้หรือว่าปีที่ผ่านมาใช่ปะคะที่มีอยู่หนึ่ง project สอง project ในในไทยเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเกิดในมุมของคนที่ใช้งาน DeFi ค่ะ ก็คิดว่าคนน่าจะเข้าใจอะไรเพิ่มมากขึ้นและ แล้วก็ใช้ Product ที่ Advanced มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ในขณะเดียวกันคนที่อยู่วงนอกเนี่ยก็เริ่มจะเข้าเข้ามาข้างในมากขึ้นแล้วค่ะว่าเริ่มใช้ lending protocol เริ่มใช้อะไรที่อาจจะง่ายๆก่อน แล้วก็เข้ามาในสังคมนี้ อย่างแบงก์หรือว่าการลงทุนแบบเดิมเนี่ย จริงๆปันว่าน่าจะเป็นในมุมของ advisory role มากกว่าว่าณตอนนี้ที่ opportunity มันค่อนข้างกว้าง ไม่ได้อยู่แค่ใน traditional finance หรือว่าเงิน fiat อย่างเดียวเนี่ย มีทั้งเงินคริปโต มีรูปแบบของ CeFi และรูปแบบของ DeFi ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ การที่จะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยปันว่าแบงก์น่าจะเป็นเหมือนคนที่ advice มากกว่าว่า คนที่มีเงินในแต่ละระดับต่างกัน และความเสี่ยงที่รับได้ต่างกันเนี่ยควรลงทุนในรูปแบบไหน แล้วก็ผสม portfolio ยังไงอะค่ะเพราะว่า opportunity มันเยอะมากจนทำให้คนตัวเราเองเนี่ยอาจจะตัดสินใจไม่ค่อยได้เหมือนกันว่าเอ้ยเราจะลงยังไงดี หรือว่าเราควรจะ expose to crypto มากแค่ไหนหรือเปล่า แล้วก็ถ้า expose ใน crypto เนี่ยมันมีกองทุนไหนที่น่าลงไหม หรือว่าเราควรลงเองคนใน DeFi ค่ะจะค่อนข้างเเหมือน open มากๆ แล้วก็จะค่อนข้างพูดตรงๆเลยเนอะเพราะว่ามันจะเป็น community driven มากๆอะค่ะว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ดีเลย หรือว่าเฮ้ยเขาอยากจะ propose อะไรใหม่ Alpha ควรทำแบบนี้ project อื่นควรทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า product นี้ไม่ work อะไรอย่างเงี้ยซึ่งปันว่าพอมันเป็น community ที่เปิดกว้างเนี่ยแล้วแล้วใครสามารถ voice opinion ออกมาได้อะค่ะมันก็เลยทำให้เราได้ customer feedback ที่ค่อนข้างเร็วอ่าแล้วก็ปรับอะไรได้เร็ว แล้วในขณะที่เราปรับเนี่ย consumer หรือคนคนใน community บางคนก็จะอาสามาช่วยเราปรับด้วยซ้ำซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทำได้ใช่ไหมคะจะต่างจากโลก ปกติหรือว่าโลกปัจจุบันที่กว่าจะได้ customer feedback จะค่อนข้างนาน เผลอๆ product launch มาแล้วหลายปี หรือว่ามีอะไรที่ที่ใช้อยู่แล้วไม่ work แล้วก็มันไม่มีช่องทางที่จะ get get customer feedback นั้นใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เหมือน innovation ในโลก DeFi ในโลก blockchain เนี่ยมันจะเร็วขึ้นขึ้นเยอะด้วยสิ่งนี้ด้วยอะค่ะ เป็นปีที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันว่าเออเหมือนเป็น trigger point เนอะที่ทำให้ financial institution หรือว่าแบงก์ต่างๆเนี่ยเข้ามาให้ความสำคัญกับ asset class นี้ แล้วก็ในใน industry นี้ได้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง เอส ซี บี หรือว่า K-Bank ก็ก็ก็มี movement ทางนี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นในมุมของ financial institution ก็ตามที่อาจจะไม่ได้เป็นแบงก์แต่ว่าเป็นเหมือน wealth management ก็รองรับคริปโตมากขึ้น นอกจากจะให้โอกาสกับคนหมู่มากแล้วเนี่ยก็คือเหมือนส่งสัญญาณให้คนหมู่มากรู้เนอะว่าว่า industry นี้ก็เป็น industry ที่ที่น่าเชื่อถือ